I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น how to การแต่งหน้า everyday look ในสไตล์ของปุ่นเองค่ะ เพราะปุ่นรู้สึกว่าลุคนี้มันแต่งได้เรื่อยๆทุกวันแล้วก็หลายโอกาส มันก็จะเป็นการแต่งที่ช่วยลดอายุเราลงได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าจัดจนเกินไป สีที่ใช้ก็ยังเป็นสี basic basic อยู่ รวมถึงผิวหน้าเนี่ยต้องเรียบเนียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ปุ่นจะมาทำ how to ตั้งแต่ตอนเตรียมผิวไปจนถึงการแต่งหน้าเลยค่ะก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการเตรียมผิวก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราเตรียมผิวได้ดีเนี่ย มันจะทำให้เมคอัพของเราเนี่ยเรียบเนียนติดทน แล้วก็ดูเป็นงานผิวสวยค่ะ การเตรียมผิวก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะไตรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum นะคะ ว่าเขาทำกล่องได้ดูดีน่าใช้มากๆเลยนะ ตัวกล่องเนี่ยจะมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ พอเปิดกล่องออกมา เราจะเจอกับส่วนผสมหลักๆ ที่เขาใส่ลงไปใน skincare นะคะ แล้วก็ตัว skincare จะอยู่ตรงนี้ ดูแบบน่าใช้มากๆเลยเนอะ เพราะว่าปุ่นยังไม่เคยเห็นกล่องอะไรที่ใส่ใจรายละเอียดแบบนี้นะคะ รวมถึงด้านบนเนี่ย ตรงนี้ก็เปิดได้เช่นกันนะคะ เปิดออกมาเนี่ยเราจะเจอช้อน ช้อนตรงนี้นะคะ ปุ่นชอบมากๆ เพราะว่าเขาให้มาเนี่ยเพื่อให้สะดวกกับการตักครีม โดยที่เราไม่ต้องควักครีมลงไปนะคะ จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยไม่ลงไปกองอยู่ที่ตัวเนื้อครีมนะ มาพูดถึงตัวครีมกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อสัมผัสและ texture ของมันเนี่ย ปุ่นว่ามันเป็นเหมือนคล้ายในรูปแบบของเจลมากกว่านะคะ ซึ่งตัวปุ่นเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ texture แบบเจลนะคะ เพราะว่ามันสบายผิวดี แล้วก็ให้ความเย็นสดชื่นที่ผิว แล้วเวลาที่เราทาลงไปเนี่ยมันไม่เหนอะหนะผิว พอตอนทาลงไปเนี่ยนะคะ จะรู้สึกได้ว่ามันมีความลื่นแล้วก็สบายผิวมากๆ ไอ้ความที่ลื่นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบผิวบางๆนะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของเราได้ทั้งวัน ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่สูญเสียความชุ่มชื้นในระหว่างวันด้วยค่ะ และพอหลังทาไป 15 นาที จะรู้สึกได้นะคะว่าผิวมันดูเนียนเรียบกระชับขึ้น เพราะตัวนี้มีสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเรา มันจะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆฟิล์มเคลือบผิวเราไว้นะคะทำให้เราไม่เสียความชุ่มชื้นที่ผิวระหว่างวัน ตัวครีมนะคะจะมีกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะคะ ที่ปุ่นว่ามันหอมดีปุ่นชอบนะคะ และอีกสารสกัดหนึ่งนะคะ ก็คือแพลงก์ตอนน้ำลึกจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงแล้วก็เติมเต็มร่องลึกของเรานะคะ หลังจากที่เราทาไป 15 นาทีเนี่ยผิวจะดูเรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากๆเลย และอีกสารสกัดหลักของเขานะคะ ก็คือ Sand Lily Extract ค่ะ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะ ที่เขานำสารสกัดของมันเนี่ยมาช่วยในเรื่องผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสแล้วก็ลดจุดด่างดำด้วยค่ะและอีกอันที่ปุ่นว่าน่าสนใจในตัวครีมตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีแคปซูลอัจฉริยะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีในการเติมเต็มร่องลึก โดยที่ใช้โมเลกุลเปปไทด์เนี่ยมาเติมเต็มร่องลึกของผิวเรา ซึ่งมันจะมีการทำงานที่คล้ายๆกับโบท็อกซ์นะคะ
Higher than the ceiling, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face. Try to get you on my mind, but why should I when you're all I really like, yeah. I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. A minute with you's all I want. A minute with you's all.
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ how to everyday look ของปุ่นนะ บางวันเนี่ยปุ่นจะทาแค่ครีมกันแดดลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าต่อเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้ลุคใสๆเบาๆ การแต่งหน้าวันนี้คีย์หลักของปุ่นนะคะ ก็คือการเตรียมผิวที่ดีนะ พอเราเตรียมผิวที่ดีเนี่ยแม้กระทั่งหน้าร้อนเหงื่อออกขนาดนี้เครื่องสำอางเนี่ยมันก็จะยังอยู่กับเราครบเป๊ะนะคะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยไม่ตกร่องเป็นสังขยาหรือว่าหลุดลอกระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมผิวเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่จำเป็นมากๆเลยนะไตรลาจีน่าตัวนี้นะคะตัวเดียวเนี่ยมันตอบโจทย์ปุ่นทุกปัญหาผิวสำหรับคนที่ผิววัย 35 อัพเนี่ย ทาตัวเดียวมันจบเอาอยู่นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าริ้วรอยข้างแก้มหรือว่าบริเวณอื่นๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ดีขึ้นได้รวมถึงรูขุมขนนะคะ ก็คือจะเติมเต็มรูขุมขนให้กระชับขึ้น แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ดูจางลงเมื่อเราใช้ต่อเนื่องนะคะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องที่ปุ่นชอบของครีมตัวนี้นะคะ คือ texture ของมันเนี่ยนอกจากจะเย็นสดชื่นสบายผิวแล้วนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นระหว่างวันดี แล้วก็แต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้น ตรงนี้เป็นเรื่องที่ชอบมากๆเลยค่ะ ผลพลอยได้นี่ก็คือตัวครีมเนี่ยทำงานในเรื่องการเติมเต็มร่องลึกได้ดีทำให้บริเวณร่องลึกเนี่ยดูจางลงแล้วก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะโอเคสำหรับวันนี้ปุ่นก็มาแต่งหน้าเป็น everyday look ให้ทุกคนได้ดูหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ให้ปุ่นด้วยนะคะ วันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
Higher than the ceiling, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep.